สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยครับ คลิปวิดีโอนี้จะพามาดูรุ่น Power Amp Power Amp รุ่น โอ้ยมั่วอีกแล้ว <laughs> Power Amp รุ่น 6,000 นะครับ 6,400 Switching Resonance นะครับ Class D Switching นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด 1.5U นะครับ Switching คู่นะครับ Class D รองรับ 2 โอห์มนะครับ มี protect ป้องกันสายช็อตนะครับ Switching เป็น Switching Resonance ตัวละ 3,200 วัตต์นะครับ 2 ตัวนะครับ ทำงานแยกอิสระนะครับ2 Channel นะครับ ก็คือ Channel ซ้ายก็คือแหล่งจ่ายของชุดซ้ายกับบอร์ดเมนบอร์ดของชุดซ้ายไปเลยนะครับ Channel ขวาก็คือ Switching ชุดขวากับเมนบอร์ดชุดขวาไปเลยนะครับ ส่วน balance ก็แยก Channel เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเสียงให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวอธิบายสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ แท่นนี้นะครับ แท่นนี้สามารถขับ 18 นิ้ว หรือ 12 นิ้ว 15 นิ้วได้ข้างละ 4 ดอกนะครับ ข้างละ 4 ดอกนะครับ สเปคนะครับ รองรับ 2 โอห์มนะครับกำลังขับนะครับ 8 โอห์มนะครับ จะได้อยู่ประมาณ 850 วัตต์นะครับ 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์มได้อยู่ประมาณ 1,500 วัตต์นะครับ 2 โอห์มก็ประมาณ 2,000 หน่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือกำลังขับต่อ Channel นะครับ ส่วนรุ่นจะเป็นรุ่น 6,400 วัตต์นะครับ Switching Resonance นะครับ ขนาดแท่น 1U ลึก 16 นิ้วนะครับ ราคานะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ ราคา 13,900 บาท ถามว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงนะ สเปคนี้ สเปคเทพๆเลยนะครับ การจัดสายนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยไหม ใครว่าสวย คอมเมนต์บอกหน่อยครับ เดี๋ยวแจกเสื้อ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ สเปคคร่าวๆนะครับ ดีไม่ดีเดี๋ยวต้องลองใช้กันนะครับ ตัวนี้ class D จะมี protect กันสายช็อตในตัวนะครับ แล้วก็มีป้องกันลำโพงอยู่ข้างหลังนะครับ ป้องกันลำโพงใน switching นะครับ แล้วก็มีฟิวส์ DC นะครับ ฟิวส์ DC output นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวพามาฟังเสียงกันนะครับ จัดไปครับ จัดไป